ขอต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่ช่วง เรื่องเล่าเขย่าขวัญ วันนี้พี่จุ๋มจะขอเสนอเรื่อง ผีกระหัง เรื่องราวผีกระหังนี้เกิดขึ้นที่ชนบทแห่งหนึ่งค่ะ ในหมู่บ้านเล็กๆที่มีกันอยู่แค่ไม่กี่หลังคาเรือน โดยปกติแล้วทุกคนก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขค่ะ เวลาที่มีกิจกรรมอะไรทุกคนก็ให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดีเลยทำให้หมู่บ้านแห่งนี้มีแต่คนน่ารักมีแต่คนมีความสุข จนแล้ววันหนึ่ง ก็ได้มีแขกจากต่างถิ่นมาเยือน ซึ่งคนคนนี้มาในนามของพ่อค้าที่รับซื้อวัวซื้อควายจากชาวบ้านนะคะ โดยเขาได้บอกว่าเขาผ่านมาในหมู่บ้านนี้พอดี แล้วก็เห็นว่าชาวบ้านแถวนี้ได้มีการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายกันไว้เยอะมาก ตัวเขาเองนั้นเป็นพ่อค้ารับซื้อวัวควาย ดังนั้นใครที่มีวัวควายต้องการนำมาขาย สามารถติดต่อเขาได้เลย เขาจะพักอยู่ที่กระต๊อบท้ายวัด ให้ราคาดีรับรองคุ้มค่าแน่นอน นั่นคือคำโฆษณาของชายแปลกหน้าที่เข้ามาสู่หมู่บ้านแห่งนี้ ซึ่งตอนนั้นทุกคนก็เห็นว่าเขาคงจะเป็นคนที่มีเงินเยอะแน่ๆเลย ถึงได้มาตระเวนหาซื้อวัวควายจากชาวบ้าน ระหว่างนั้นก็มีอยู่ครอบครัวหนึ่งค่ะ ชื่อครอบครัวของตานนท์ <coughs> ตานนท์เป็นครอบครัวใหญ่ค่ะ ในบ้านเนี่ยจะมีกันอยู่หลายคนมาก มี พ่อ มีแม่ มีลูก แล้วก็มีหลานๆ ทางบ้านนี่รวมกันอยู่ก็เกือบๆจะ10คนได้ แล้วตานนท์ก็เป็นคนมีตังในหมู่บ้านค่ะ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายไว้เยอะมากเลย พอเย็นวันนั้น ตานนท์ก็ได้ปรึกษากับเมียว่า เราจะเอายังไงดีแม่ เราจะขายวัวสักตัวไหม เผื่อเราจะได้ตังมาซื้อที่นาเพิ่ม คนเป็นเมียก็เห็นดีเห็นงามด้วยค่ะว่าน่าจะดีนะ เพราะว่าตอนเนี้ยไอ้ด่างวัวสาวของเรามันก็กำลังตั้งท้อง ถ้ามันออกมาอีกตัว เราก็คงมีลูกวัวเพิ่มอีก เพราะฉะนั้นเราก็ขายออกไปบ้างก็ได้นะพ่อ เมื่อสองผัวเมียตกลงกันได้ ก็ได้วางแผนกันไว้ว่า งั้นพรุ่งนี้จะให้ตานนท์เนี่ยเดินทางไปที่กระท่อมท้ายวัด เพื่อที่จะไปบอกให้พ่อค้าซื้อวัวควายเนี่ยมาดูว่าวัวควายตัวไหนที่ถูกชะตาเขาที่เขาสามารถที่จะซื้อไปได้ แล้วให้ราคาดีจริงไหม เมื่อคุยกันดังนั้นเสร็จทั้งคู่ก็ได้เข้านอน จนกระทั่งเวลารุ่งเช้า ตานนท์ก็ได้ปั่นจักรยานคู่ใจไปที่กระท่อมท้ายวัด เมื่อไปถึงก็พบว่ากระท่อมนั้นเงียบมาก ตานนท์ก็ไปตะโกนเรียกอยู่ตั้งนานค่ะ พ่อค้าที่ซื้อวัวซื้อควายเนี่ยค่ะเขาจะมีชื่อเรียกกันว่า นายฮ้อยนะคะเขาจะเรียกกันว่านายฮ้อยพี่จุ๋มไม่แน่ใจว่ามันเป็นภาษาทางไหนเหมือนกันแต่เขาจะเรียกนายฮ้อยตานนท์ก็ไปยืนอยู่หน้ากระต๊อบค่ะแล้วก็เรียกเข้าไปด้วยเสียงอันดังนายฮ้อยนายฮ้อยอยู่ไหม นายฮ้อยนายฮ้อยอยู่ไหม เสียงก็ยังไม่มีเสียงตอบรับออกมาค่ะ ตานนท์ก็เริ่มรู้สึกแปลกใจว่าอยู่ไหมหรือว่าไปดูวัวควายที่บ้านใครหรือเปล่าก็ได้เดินด้อมๆมองๆค่ะว่ารอบๆกระต๊อบนั้นมีคนอยู่ไหม เดินอยู่ตั้งนานก็ไม่เห็นว่าจะมีวี่แววของคนค่ะตานนท์ก็กำลังจะหันหลังกลับบ้านแต่แล้วก็มีเสียงดังออกมาจากในกระท่อมค่ะ ใครล่ะมีธุระอะไร ตานนท์ก็เลยหันหลังกลับทันทีเลยค่ะก็เลยบอกว่า นายฮ้อยพอดีผมอยากจะขายวัวสักตัว นายฮ้อยช่วยไปประเมินราคาให้หน่อยได้ไหม เสียงนั้นก็เลยตอบว่า เดี๋ยวเย็นๆจะไปดูให้นะ ตานนท์พอได้ฟังดังนั้นก็ตัดสินใจปั่นจักรยานกลับบ้านมาแจ้งข่าวดีให้กับเมียและลูกๆที่บ้านทราบค่ะว่าเดี๋ยวเย็นนี้นายฮ้อยจะมาดูตัววัวของเราว่าจะให้ราคาเท่าไหร่ คนเป็นเมียก็ดีใจค่ะว่าจะได้ขายวัวสมัยก่อนนี้วัวควายนี่คือราคาแพงนะคะน้องๆขายได้หนึ่งตัวนี่สามารถซื้อที่นาได้เลยนะ ทั้งคู่ก็นั่งรอว่าเมื่อไหร่จะเย็นเมื่อไหร่นายฮ้อยจะมาจะดูว่าเขาจะให้ราคาดีจริงอย่างที่เขาโฆษณาไว้หรือเปล่าส่วนลูกหลานนั้นก็พากันออกไปทุ่งนาค่ะ จนกระทั่งเวลาตกเย็น พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า ก็ได้มีเสียงคนมายืนเรียกตานนท์อยู่ที่หน้าบ้าน เจ้าของบ้านอยู่ไหมมีใครอยู่ไหมมาดูวัว ตานนท์ได้ยินอย่างนั้นก็รีบกระโจนลงจากบ้านเลยค่ะด้วยความดีใจแล้วก็พลันพูดไปว่าอยู่อยู่อยู่ทางนี้เลยนายฮ้อย ตานนท์เรียกให้นายฮ้อยเข้าไปนั่งที่ใต้ถุนบ้านค่ะแต่นายฮ้อยนั้นไม่ยอมเข้าไปค่ะนายฮ้อยบอกว่า รีบอยู่ออกมาเลยละกันไหนล่ะวัวตัวที่จะขาย ตานนท์ก็เลยพูดอีกครั้งค่ะว่ามากินน้ำกินท่าก่อนก็ได้นายฮ้อยไม่ต้องรีบก็ได้ แต่นายฮ้อยเขาก็ปฏิเสธค่ะเขาก็ยืนยันคำเดิมว่าเขารีบให้ตานนท์เนี่ยรีบพาไปดูวัวเร็วๆพอตานนท์ได้ยินดังนั้นก็ไม่ขัดค่ะก็เลยเดินออกมาแล้วก็นำหน้านายฮ้อยเนี่ยไปที่คอกวัวของตัวเองในคอกวัวนั้นก็มีแม่วัวสาวๆอยู่หลายตัวมีลูกวัวตัวเล็กๆที่เพิ่งคลอดได้ไม่กี่เดือนกำลังเตาะแตะเตาะแตะอยู่ข้างๆแม่ แล้วก็มีวัวที่อายุเยอะแล้วอยู่อีก 2-3 ตัว ซึ่งตานนท์ไม่ได้ขายนะคะ 2-3 ตัวเนี้ยเขาเหมือนกับว่าเขาเลี้ยงมานานแล้วเขาผูกพันค่ะ แต่ตานนท์ต้องการจะขายแม่วัวสาวสักตัวหนึ่งเพื่อที่จะนำเงินมาซื้อที่นาเพิ่ม พอตานนท์เดินนำนายหอยไปที่คอกวัวค่ะ นายหอยก็ดีใจมากค่ะ สีหน้าของเขานั้นบ่งบอกถึงความดีใจมากที่เขาได้มาเห็นวัวปริมาณเยอะๆขนาดนี้ เขาค่อยๆเดินลูบเดินคลำแม่วัวแต่ละตัวแต่ละตัว หน้าตาของเขานั้นคือมันเหมือนกับเด็กที่เพิ่งได้ของเล่นใหม่ค่ะ แล้วอยากจะเล่นของเล่นชิ้นนี้เต็มประดา เขาก็เดินถาม ตัวนี้อายุเท่าไหร่แล้ว ตานนท์ก็ตอบไปค่ะ แม่วัวสาวตัวนั้นเพิ่งจะ4 ปีเองนะนายฮ้อยกำลังสาวๆเนื้อแน่นๆเลย หลังจากนั้นเขาก็เดินดูวัวไปทีละตัวทีละตัว แล้วเขาก็บอกว่า ฉันเอาตัวนี้ละกัน ฉันให้ราคา 40,000 ตอนนั้นราคา 40,000 นี่คือราคาสูงมากนะคะ ทันทีที่ตานนท์ได้ยินว่าจะขายวัวหนึ่งตัวได้ในราคา 40,000 นี่คือ ดีใจมากค่ะตาลูกวาว รีบบอกนายฮ้อยเลยค่ะว่า ได้เลยนายฮ้อย เดี๋ยวผมจะกันไว้ให้นายฮ้อยสะดวกมารับวันไหนก็ได้เลย แล้วนายฮ้อยก็บอกว่า งั้นเดี๋ยววันที่มารับวัว จะเอาเงินมาให้ด้วยละกัน รออีกไม่กี่วัน เดี๋ยวก็มาละ ตานนท์นั้นดีใจมากค่ะ ไม่คิดว่าตัวเองจะขายวัวได้ราคาดีขนาดนี้ เก็บความดีใจเอาไว้ไม่อยู่ค่ะ เมื่อนายฮ้อยกลับไปตานนท์ก็เที่ยวไปประกาศบอกชาวบ้านหมดเลยค่ะว่า นายฮ้อยคนนี้คือให้ราคาดีมากจริงๆ แม่วัวสาวที่อยู่ในคอกมา4 ปี แป๊บเดียวขายได้ 40,000 แล้วนะ เขาก็ไปเที่ยวโฆษณาให้คนอื่นฟังค่ะ เพื่อที่อยากให้คนนั้นได้ขายวัวของตัวเองให้กับนายฮ้อยคนนี้ แล้วพอตกเย็นคืนนั้น ในขณะที่ตานนท์กับเมียและลูกๆกำลังจะเข้านอน อยู่ๆก็ได้ยินเสียงเอะอะโวยวายอยู่บ้านข้างๆ ตานนท์ก็สงสัยว่าบ้านข้างๆเขาทะเลาะอะไรกัน ตานนท์ก็เลยกระโดดลงจากเรือนเพื่อที่จะไปดูว่าเขาทะเลาะอะไรกันเสียงดังมาก ปรากฏว่าพอเดินเข้าไปเท่านั้นแหละค่ะ เจ้าของบ้านก็พูดทันทีเลยว่า ไม่รู้หมาใครเนี่ย แอบเข้ามากัดลูกวัวฉัน ท้องไส้เวอะหวะไปหมดเลย ตานนท์ก็ตกใจค่ะว่าหมาที่ไหนมันจะไปกัดวัวจนท้องไส้เวอะหวะขนาดนั้น แต่เท่าที่ดูในคอกวัวก็ไม่ได้มีรอยเท้าหมาเลยนะทุกคน ก็มีแต่รอยเท้าของคนธรรมดานี่แหละค่ะ เดินเต็มไปหมดเลย แต่ด้วยความที่ไม่รู้ว่าเท้าใครเป็นเท้าใครค่ะ แล้วอีกอย่างก็ไม่คิดว่าลูกวัวจะตายด้วยฝีมือของคนค่ะ เขาก็เลยโบยไปใส่ว่าหมามากัดวัวเขาตาย เมื่อตานนท์เห็นดังนั้นก็ได้แต่แสดงความเสียใจกับเพื่อนบ้านค่ะ เพราะว่าลูกวัวเพิ่งจะคลอดมากำลังน่ารัก หลังจากนั้นตานนท์ก็กลับขึ้นบ้านแล้วก็ปิดไฟนอนกันทั้งบ้าน ตกดึกคืนนั้น อยู่ๆแม่วัวที่อยู่ในคอกกันก็ร้องกันละงมเลยค่ะ มันร้องเหมือนกับว่ามันกำลังโดนอะไรสักอย่างมาไล่ต้อนมัน ร้องแล้วก็วิ่งไปทั่วคอกเลยค่ะ ด้วยความที่ตานนท์นั้นเป็นคนที่หลับไม่สนิทนะคะ พอได้ยินเสียงวัวของตัวเองร้อง เขาก็แอบดูที่หน้าต่างค่ะ ปรากฏว่าสิ่งที่เขาเห็นก็คือ มันเหมือนมีเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่ในคอกวัวของเขาค่ะ เขาก็เลยค่อยๆเดินย่องย่องย่องมาดูที่ตรงบันไดที่จะลงบ้าน ปรากฏว่าสิ่งที่เขาเห็นนั้นมันมีรูปร่างเหมือนกับคนค่ะ แต่ที่ต่างออกไปคือมันมีกระด้งเหน็บอยู่ที่จักแร้ทั้งสองข้าง แล้วก็ถือไม้หวดข้าวขนาดยาวมากมาด้วย มันใช้ไม้หวดข้าวนั้นไล่ตีวัวไปทีละตัวทีละตัว แม่วัวเมื่อโดนตีก็ร้องด้วยความตกใจค่ะ ตานนท์เห็นดังนั้นก็ตกใจมาก แกก็ตะโกนไปทันทีเลยว่า ใครวะ ไอ้เจ้าคนที่อยู่ในคอกวัวนั่นนะคะ พอมันได้ยินเสียงตานนท์เท่านั้นล่ะค่ะ มันไม่ได้กลัวเลยนะคะ มันหันกลับมามองตานนท์ด้วยดวงตาที่แดงกล่ำ ปากของมันนั้นเป็นเขี้ยว เขี้ยวยาวๆคมๆที่พร้อมจะกัดเขมือบได้ในเวลาในชั่วพริบตา ตานนท์ตกใจมากค่ะกับภาพที่เห็น แต่ด้วยความที่แกเป็นคนที่พอจะมีวิชาอาคมอยู่บ้างค่ะ แกก็รีบวิ่งเข้าไปในบ้าน หยิบปืนลูกซองที่แกมีพกติดตัวอยู่ในบ้านออกมา แล้วก็เล็งไปที่เจ้าสิ่งสิ่งนั้น ไม่รอช้าค่ะ แกบริกรรมคาถาพึมพำพึมพำแล้วก็ยิงเปี้ยงออกไปหนึ่งนัด ไอ้สิ่งประหลาดนั้นมันก็ตกใจค่ะน้องๆ แต่ยิ่งมันโดนยิง มันก็ยิ่งโกรธ แล้วก็แปลกมากที่ ลูกกระสุนที่ยิงออกไปนั้นค่ะ ไม่สามารถจะทำอะไรมันได้เลย มันกลับหันหน้ามองมาที่ตานนท์แล้วก็วิ่งวิ่งวิ่งเหมือนจะกระโจนเข้าใส่ตานนท์ แต่เมื่อมันวิ่งมาถึงตรงบันไดค่ะ มันก็ไม่สามารถที่จะขึ้นมาบนบ้านได้ มันได้แต่โกรธแล้วก็คำรามด้วยความโมโหค่ะ มันคำรามคลืดคลาดคลืดคลาด แล้วมันก็ใช้ไม้หวดข้าวที่มันพกมาด้วยค่ะ ตีบันไดปั้ง ปั้ง ปั้ง เหมือนมันจะท้าว่าให้ตานนท์น่ะ ลงมาสิ แน่จริงอ่ะ มึงลงมาจากเรือนสิ แต่ตานนท์เขาก็ฉลาดพอค่ะ เขาไม่ลงไป แล้วเขาก็ยังพูดอีกว่า พรุ่งนี้ฉันจะไปโพธนาให้ทั่วเลยว่า เอ็งเป็นใคร เมื่อมันได้ยินดังนั้นค่ะ สิ่งที่มันทำคือมันพ่นน้ำลายเข้าไปใส่ตาของตานนท์ค่ะ มันบ้วนน้ำลายพุดขึ้นไป แล้วก็ไปโดนเข้าตาของตานนท์ค่ะ ตานนท์นั้นร้องด้วยความเจ็บปวดทุรนทุรายทำให้ลูกเมียที่อยู่ในบ้านนั้น ลุกขึ้นมาแล้วก็มาดูอาการค่ะ ในขณะที่คนอื่นตื่นขึ้นมากัน ไอ้เจ้าตัวปีศาจร้ายนี้มันก็ไหวตัว แล้วมันก็บินหนีข้ามหลังคาไปเลยค่ะ ตานนท์นั้นได้เล่าเรื่องทุกอย่างให้กับลูกเมียตัวเองฟังพร้อมกับบอกว่า ไอ้เจ้าคนเนี้ยมันก็คือในฮ้อยที่มันจะมาขอซื้อวัวลงไง จริงๆแล้วอ่ะมันไม่ใช่ในฮ้องในฮ้อยอะไรหรอก มันแค่จะมาดูว่าเรามีวัวเยอะแค่ไหน แล้วก็มาดูช่องทางเพื่อที่มันอาจจะแอบมากินวัวเราได้ เมื่อทุกคนได้ยินดังนั้นก็ตกใจค่ะ สงสารแม่วัวที่โดนตีไปก็หลายตัว แต่ยังโชคดีค่ะที่มันยังไม่ได้กัดตัวไหนไปเลยสักตัว ตานนท์ก็เลยบอกให้ลูกหลานเนี่ยช่วยกันไปจุดไฟรอบคอกวัวเอาไว้ เพราะว่าถ้ามีแสงสว่างไอ้เจ้ากระหังเนี่ยมันก็จะกลัวเหมือนกันค่ะ มันกลัวไฟค่ะทุกคน หลังจากนั้นตานนท์ก็ได้รู้สึกว่าดวงตาของตัวเองอ่ะข้างที่โดนมันบ้วนน้ำลายใส่เหมือนจะมองไม่เห็นค่ะ มันพล่าเบลอแล้วมันก็ปวดแสบปวดร้อนไปหมดด้วยความทุรนทุราย คนเป็นเมียก็ไม่รู้จะช่วยยังไงก็ได้แต่ถามผัวไปว่า พ่อพ่อจะให้แม่ช่วยอะไรก็รีบบอกมาสิถ้าแม่พอจะช่วยอะไรพ่อได้แม่จะรีบทำให้ทันที ตานนท์ก็เลยบอกไปว่าเอ็งช่วยอะไรข้าไม่ได้หรอกแต่ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ข้าจะไปหาหลวงตาที่วัดหลวงตาน่าจะมีวิชาที่จะพอถอนอาคมของเจ้ากระหังร้ายตัวนี้ได้ เมื่อได้ฟังดังนั้นทุกคนก็สบายใจขึ้นค่ะ กลายเป็นว่าคืนนั้นไม่มีใครได้นอนกันเลยค่ะต้องนั่งเฝ้าแม่วัวเพราะกลัวว่าไอ้เจ้ากระหังตัวเนี้ยมันจะแอบกลับมากินแม่วัวของตัวเอง จนกระทั่งรุ่งเช้าค่ะตานนท์ก็ได้อาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ปั่นจักรยานคันเก่งของตัวเองไปที่วัด ในระหว่างที่ผ่านหมู่บ้าน ก็มีอยู่บ้านหนึ่งกำลังโมโหโวยวายกันใหญ่บอกว่าไม่รู้สัตว์ประหลาดอะไรมากัดท้องวัวตัวเองจนท้องโบแล้วเครื่องในก็หายไปหมดเลยแล้ววัวตัวอื่นๆนั้นก็มีรอยโดนตีกันเต็มไปหมดเลย ตานนท์รู้ได้ทันทีค่ะว่าไอ้เจ้ากระหังน่ะพอมันไม่สามารถที่จะกินวัวของตานนท์ได้มันก็พุ่งเป้าไปที่คอกวัวของชาวบ้านคนอื่น เมื่อได้ยินดังนั้นตานนท์ก็ไม่รอช้าค่ะรีบบอกชาวบ้านให้ทุกคนมารวมตัวกันที่วัดจะได้วางแผนแล้วก็จะได้แฉเลยว่าใครกันแน่ที่มันเป็นคนทำให้สัตว์เลี้ยงของชาวบ้านต้องตาย แล้วทุกคนก็ไปรวมตัวกันที่วัดค่ะ เมื่อทุกคนมาพร้อมหน้าพร้อมตา ตานนท์ก็ได้ไปนิมนต์หลวงพ่อให้ลงจากกุฏิแล้วก็เล่าเรื่องทุกอย่างให้ทุกคนฟังค่ะว่า ไอ้คนที่มันมาอยู่กับต๊อบท้ายวัดเนี่ย จริงๆแล้วมันคือกระหังที่มันแฝงตัวมา มันหนีมาจากอีกหมู่บ้านหนึ่งที่มันไปกินวัวกินควายเขาจนตายหมด แล้วตอนเนี้ยมันก็ได้เข้ามาอยู่ในหมู่บ้านเรา เพื่อที่จะมากินวัวควายของชาวบ้านในหมู่บ้านเรา เราต้องช่วยกันขับไล่มัน เราจะให้มันอยู่ที่นี่ไม่ได้ เมื่อหลวงพ่อได้ฟังดังนั้น หลวงพ่อก็คิดอยู่นานค่ะว่า เราจะช่วยยังไงให้เขาได้พ้นทุกข์ เพราะว่าคนที่เป็นกระหังก็คือคนที่เรียนวิชาอาคม จน เขาเรียกว่าไง คือพอมีวิชาแก่กล้าแล้วไม่สามารถจะควบคุมตัวเองได้ค่ะ วิชาก็เลยเข้าตัวทำให้ตัวเองนั้นกลายเป็นกระหัง เป็นสัตว์ประหลาดที่น่ากลัว จะเป็นคนก็ไม่ใช่ เป็นสัตว์ก็ไม่เชิง แถมยังแต่กินของเหม็นของคาวแบบนี้ ในขณะที่หลวงพ่อกำลังจะหาวิธีช่วย แต่ชาวบ้านเขาไม่เอาด้วยค่ะ เขาตัดสินใจเลยว่ายังไงไอ้กระหังตัวเนี้ยมันก็ต้องสิ้นฤทธิ์ตายอยู่ตรงนี้ ไม่งั้นมันก็ไปทำให้ชาวบ้านที่อื่นเขาเดือดร้อนกันอีก ไม่ว่าหลวงพ่อจะห้ามยังไง ชาวบ้านก็ไม่ฟังค่ะ ทุกคนนัดรวมตัวกันเลยค่ะว่า วันนี้พอพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าเมื่อไหร่ เจ้ากระหังมันจะออกล่าเหยื่อออกหากิน เราจะช่วยกัน ไปเผาทำลายที่อยู่ของมัน เพราะชาวบ้านเขาเชื่อกันค่ะว่า ถ้ากระหังมันได้ไปอยู่ที่ไหน แล้วขนมันได้ไปร่วง หมายถึงขนตามร่างกายมันเนี่ยค่ะ ได้ไปร่วงใส่ที่ไหน แล้วถ้าเราไปเผาทำลายสิ่งนั้น ตัวมันเองก็จะร้อนรนเหมือนโดนเผาจนตายไปในที่สุดเหมือนกันค่ะ เมื่อทุกคนวางแผนได้ดังนั้น ก็นัดแนะกันเลยค่ะว่าจะมาเจอกันตอนกี่โมง แล้วจะทำยังไงถ้าเกิดมันสู้ขึ้นมา ตานนท์ก็ได้เสนอตัวเองค่ะว่าข้าพอจะมีวิชาอยู่บ้าง เดี๋ยวข้าจะหลอกล่อมันออกจากกระท่อมของมันเอง แล้วพวกเองก็เอาเวลานั้นไปเผากระท่อมมันเลยนะ เมื่อทุกคนนัดแนะกันได้ดังนั้นค่ะ ตกเย็นมาตานนท์ก็ทำเป็นไม่รู้เรื่องอะไรที่เกิดขึ้นนะคะอ้อลืมบอกน้องๆไป ตาของตานนท์ที่ถูกน้ำลายของไอ้เจ้ากระหังนั้นค่ะ หลวงพ่อได้ทำน้ำมนต์ให้ แล้วก็บอกให้ตานนท์น่ะล้างหน้าล้างตาด้วยน้ำมนต์นี้เป็นเวลา7วัน7คืนนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะค่อยๆดีขึ้น หลังจากนั้นตานนท์ก็ไปเตรียมพร้อมอยู่ที่หน้ากระต๊อบของไอ้เจ้ากระหังที่แทนตัวเองว่าในหอยนี่ค่ะ ตานนท์ทำเหมือนไม่รู้เรื่องนะคะว่าฉันรู้แล้วแหละว่าแกเป็นใคร เขาก็ทำเป็นไม่รู้เรื่องค่ะ แล้วก็ไปบอกว่า นายฮ้อยไหนบอกว่าเมื่อวานจะไปดูวัวไม่เห็นไปเลย ไอ้เจ้ากระหังมันก็หลงเชื่อค่ะน้องๆ มันคิดว่าตานนท์น่ะไม่รู้ว่ามันคือกระหังที่ไปบุกคอกวัวแกเมื่อคืน มันก็เลยบอกว่า ไปวันนี้ได้ไหมล่ะ วันนี้ข้าก็ว่างอยู่ ตานนท์ดีใจค่ะ ที่กระหังมันหลงกล ก็เลยบอกไปทันทีค่ะ ได้เลยนายฮ้อย เดี๋ยวยังไงอ่ะ ไปกินข้าวบ้านข้าเลยละกันนะ วันนี้ยายพลอยอ่ะทำกับข้าวไว้เพียบเลย เมื่อกระหังได้ฟังดังนั้นมันก็ดีใจค่ะ เพราะว่าคืนนี้มันยังไม่ได้ไปเล็งไว้เลยว่ามันจะไปกินข้าวบ้านใคร ไม่รู้จะไปกัดวัวที่สวนของใครนาของใคร มันก็เลยตัดสินใจตามตานนท์ออกไปจากกระท่อมของมันค่ะ พอมันเดินตามหลังตานนท์ไป ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นก็ช่วยกันโยนคบเพลิงใส่กระท่อมของมันเลยค่ะ หลังจากที่มันเดินตามตานนท์ไปได้แค่แป๊บเดียว มันก็รู้สึกร้อนรนกระวนกระวายเหมือนตัวมันโดนเผาไฟค่ะ หลังจากนั้นมันก็ถึงได้รู้ตัวค่ะว่ามันโดนตานนท์หลอกเข้าแล้ว มันโมโหร้ายแล้วมันก็พยายามเข้าโจมตีตานนท์ทั้งกระโดดใส่ทั้งจับเหวี่ยง แรงมันมหาศาลมากค่ะ พอมันจับตานนท์ได้เนี่ย มันเหวี่ยงไปนิดเดียว ตานนท์กระเด็นไปไกลถึง10 เมตรค่ะ กว่าที่ร่างกายมันจะเผามอดไหม้จากไฟที่ไหม้กระท่อมมันหมดนะคะ ตานนท์ก็อ่วมเหมือนกันค่ะ สภาพนี้คือสะบักสะบอมมาก แต่ในที่สุดร่างกายมันก็ถูกเผาไหม้ไปด้วยความร่วมมือของชาวบ้านในหมู่บ้าน จนในที่สุดหมู่บ้านนี้ก็กลับมาสงบสุขอีกครั้งค่ะ จบลงแล้วจ้า สำหรับผีกระหัง